ยครับ ดอกสวยเลย เห็นสองดอกครับผมโอ้อย่างงามเลยครับผม นี่ครับ ใส่สวยเลยครับนี่ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านละครับผมที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม วันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาซอมเฮ็ดอีกคือเก่าครับผม บรรยากาศก็ดีครับแดดออกครับวันนี้ครับผม ก็ไปลุ้นกันครับว่าสิได้สิมานมาเนาะครับผมพิกัดมากับป่าบ้านน้องเมฆครับผม ไปกันเลยครับผม เอาพอแล้วครับผมสองดอกแรกแห่งมันครับ โอ้ย บานแล้วครับอ่ะยังปนได้อยู่ครับ เห็ดระโงกบานครับ โอ้ย ครับผมพอเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับ แม่งกินเนี่ยครับผม จุ่มงาม เหลือครึ่งครับผม อืม อุ้ยครับ ดอกสวยเลย เป็นไข่ครับตัวนี้ เห็ดปวกครับดอกเดียวครับ อีกดอกครับผมเห็ดกอครับ ดอกงามครับ ปล่อยอีกดอกแล้วครับผม เป็นเห็ดกอครับผม ถัดกันมาครับผม ดอกที่สวยเลย โอ้ย พอดีแกงครับรุ่นนี้ ครับอีกดอกครับ โอ้ยครับพออีกแล้วครับ ดอกที่สวยเลยครับดอกนี้ ผมโอ้ย เอาใส่สวยครับดอกนี้ ดอกนี้ใส่น้อยครับผม อีกดอกครับผม ถัดกันมาอีกครับผม ดอกงามครับ ครับมาเขามาเบิ่งคุมขางทางครับผม โอ้ยครับ เห็นสองดอกครับผมโอ้ยอย่างงามเลยครับผม นี่ครับ ใส่สวยเลยครับนี่ ข้างบนดอกครับโอ้ยดอกนี่ครับ ครับผม ใส่ติบตาเร็วครับตัวนี้ ครับผมวันนี้ก็ได้เวลากลับอีกแล้วครับผมทางเบิ่งผลงานจะได้ยันมันครับ ครับผมก็ได้บ่หลายปานใดครับมื้อนี้ได้แกงหนึงครับเห็ดระโงกเห็ดกอครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านแหละครับผมที่เขามารับชมคลิปครับผม มาให้กำลังแรงใจครับผม ก็ไว้พบกันมือใหม่คลิปหน้าครับไว้ลุ้นน้ำกันมือใหม่ครับผมไว้จะมีเห็ดยังออกเนาะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม